ทำงานผิดที่10ปีก็ไม่รวย 안녕하세요 ช่วยร้อยช่างออนเกาหลี เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แนะนำ น้องๆที่อยากมาทำงานประเทศเกาหลีนะครับ สำนวนที่ว่าทำงานผิดที่10ปีก็ไม่รวยนะครับ ช่วยร้อยช่างก็ทำงานมาหลากหลายอาชีพนะครับ อยู่ประเทศไทย อยู่เกือบทุกภาคนะครับ ภาคกลางภาคใต้นะครับ ภาคตะวันออกก็เคยไปอยู่นะครับ ในการทำงานที่บ้านเราก็จะ ถ้าเป็นแรงงานนะครับ พูดถึงแรงงานอย่างเราเนาะ พูดถึงแรงงานก็ คือทำงานแลกเงินใช้แรงแลกเงินนะครับ ใช้แรงแลกเงิน แต่ว่าด้วยข้อจำกัดที่ว่าค่าแรงบ้านเราก็ไม่แพงนะครับ แถมงานก็หนักนะครับ ชั่วโมงการทำงานก็เยอะนะครับ ก็พยายามคิดค้นวิธีการนะครับ ว่าจะทำยังไงให้เพิ่มค่าแรงได้นะครับ ในส่วนของการใช้แรงงานนะ ก็โดยส่วนมาก วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ มาทำงานต่างประเทศนะครับ เมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าจะมานะไม่เคยเลยนะ ไม่เคยคิดเลย เนื่องด้วย รัฐประหารแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ จะไปทางซ้ายทางขวาก็ยากลำบากนะครับ ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นนะครับ ช่วยช่างก็เลยได้ตัดสินใจมาประเทศเกาหลีนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาแนะนำแบ่งปันว่าทำไม ทำงาน ผิดที่10ปีก็ไม่รวยนะครับ ถามว่าการงานมั่นคงไหมมั่นคง แต่ว่า รายรับเราเท่าเดิมแต่รายจ่ายเรามากขึ้นนะครับ ในส่วนของผู้ใช้แรงงานอย่างเราเนี่ยก็ต้องมองหานะครับ พม่า เขมรเขาก็มาทำงานที่บ้านเราใช่ไหม แต่เราเองไม่ได้ทำงานที่บ้านเรา เราก็ต้องย้ายมาทำงานที่ต่างประเทศกันนะครับ จะไปไหนอ่ะสิงคโปร์ไต้หวัน อิสราเอลนะครับ ญี่ปุ่น ออสเตรเลียนะครับ รวมทั้งไปทางฝั่งยุโรป แล้วก็มาจบที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ที่บอกว่า ทำงานผิดที่10ปีก็ไม่รวย ก็หมายความว่าอย่างเราทำที่เมืองไทยนะค่าแรงมันจำกัดแค่300ใช่ไหม300 500เมื่อก่อนก็100กว่าบาทเองต่อวันนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยประเทศเขาพัฒนาแล้วเจริญแล้วนะครับ ก็ค่าแรงก็จะมาตรฐานของเขา แต่ว่าเป็นค่าแรงขั้นต่ำแต่ถ้ามาเทียบกับเศรษฐกิจบ้านเราแล้วก็ถือว่ามากนะครับ อย่างเช่นมาประเทศเกาหลี ค่าแรงก็ตกต่อวันก็วันละ 2,000 นะครับ ถ้าทำงานวันหยุดหรือว่าทำงานยากันด้วยก็จะตกวันละ 3,000 นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำว่าใครที่ใช้แรงงานนะครับ แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ลองมองหา ประเทศที่เราจะไป อย่างวันนี้ช่วยร้อยช่างก็จะมาแนะนำประเทศเกาหลีใต้ ในส่วนของประเทศเกาหลีใต้เบื้องต้นนะครับ สอบมาแบบถูกกฎหมายก็จะมีงานอยู่3ประเภท งานเกษตรนะครับเกษตรแล้วก็ก่อสร้างแล้วงานอุตสาหกรรมก็จำพวกโรงงานนะครับ ส่วนมากก็อาจจะรับเยอะนะครับงานอุตสาหกรรมปีหนึ่งก็หลายหมื่นคนนะครับ ส่วนงานเกษตรก็ รับไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ก่อสร้างก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ <coughs> ในส่วนของประเทศไทย ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะรับแรงงานประมาณ16ประเทศนะครับ ในการส่งแรงงานมาประเทศเกาหลีใต้นะครับส่วนของคนไทยก็จะมีโควต้าหมายความว่า อย่างเช่นเกาหลีใต้เขากำหนดว่าปีนี้สมมตินะ อย่างสมัยช่วยร้อยช่างมาแรงงานก่อสร้างเขาเอาแค่300คน แต่ก็มีคนมาสมัครเยอะเหมือนกันเกือบ 4,000 คนนะครับ แต่แต่ละปีก็จะมากน้อย แตกต่างกัน เกษตร 2,000 คนอย่างเงี้ยสมมติต่อปีต่อรอบหรืออาจจะหลายรอบนะครับ อุตสาหกรรมนี่หลัก 60,000 คนเลยนะอุตสาหกรรมเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นโอกาสดีที่ว่าพี่น้องแรงงานไทยแล้วก็คนที่อยากพัฒนาตัวเองแล้วก็ อยากมาหาทุนนะมาหาทุนแล้วก็ อยู่เมืองไทยแล้วก็รายจ่ายเยอะนะครับก็แนะนำประเทศเกาหลีใต้แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเข้ายากหน่อยแต่ว่า เบื้องต้นก็จะแนะนำวิธีการมาเกาหลีก่อน อายุ 18 ถึง 39 ปีนะครับอายุ 18 ถึง 39 ปีข้อแรกเลยนะครับ ใครที่อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเตรียมตัวเลยนะครับ หรือว่า 18 ปีก็ได้ 18 ปีนี่ยังสมัครไม่ได้ 19 ปีนะครับ ใครที่มีความคิดอยากจะมาต่างประเทศก็แนะนำประเทศเกาหลีใต้นะครับค่าแรงก็ ถือว่าดีทีเดียวนะครับแล้วก็ OT อะไรเนี่ยแล้วก็ การทำงานต่อสัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีกฎหมายห้ามทำเกิน52ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ก็หมายความว่าวันหนึ่งเนี่ย8ชั่วโมงใช่ไหม8 5ก็40แล้วเพราะฉะนั้นก็จะทำงานประมาณ5วันเองนะครับรวมทั้งโอหรืออะไรนะครับแต่บางคนก็ บริษัทก็จะใช้วิธีการไม่ให้โอนะครับก็ให้ทำแต่งานหลักมันก็จะทำประมาณ6วันนะครับ ส่วนประเทศทางที่เขาพัฒนาแล้วอย่างอเมริกาเนี่ย เท่าที่ทราบเนี่ยเขาทำงานแค่40ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ส่วนที่เมืองไทยเราเนี่ยทำกี่ชั่วโมงครับ ก็น่าจะทำจันทร์ถึงศุกร์ถึงเสาร์ถึงอาทิตย์เนาะส่วนมากก็หยุดวันเดียวใช่ไหมหรือบางคนก็ไม่ได้หยุดเลยเพราะฉะนั้นก็ ข้อแตกต่างก็มีเยอะนะครับ ก็ผ่านไป1ข้อนะครับอายุ 18 ถึง 39 ปีนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชาย ส่วนงานก่อสร้างเนี่ยผู้หญิงไม่ค่อยมีนะไม่มีแต่ได้ข่าวว่ามีคน ทำสมัครได้1คนแต่ว่าไม่รู้ได้สัญญาจ้างหรือยังส่วนมากเป็นงานของผู้ชายเนาะครับผมเพราะว่าต้องใช้แรงนะครับเป็นงานที่ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยงานทั้ง3อย่างเกษตรก่อสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยงานที่คนเกาหลีเขาไม่อยากทำอ่ะ งานที่มันหนักอ่ะเขาก็จะใช้แรงงานต่างชาตินะครับ ส่วนข้อต่อมาก็ไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคดีเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะเคลียร์ได้หรือ มีใบรับรองนะครับ ประวัติอาชญากรรมให้แต่ว่าไม่ล้างบัญชีให้นะครับ แล้วก็ข้อต่อมาก็เป็นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพก็จะมีโรคต้องห้ามอยู่15โรคหรือเปล่าไม่แน่ใจ15หรือ12นะครับคร่าวๆก็ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ความดันสูง เบาหวานอะไรพวกนี้พอจะแก้ไขได้นะครับ โรคเกี่ยวกับเลือดนะครับแล้วก็ โรคอื่นๆนะครับที่เป็นอันตรายร้ายแรงนะครับ แต่ในการมาเนี่ยก็จะมีการ ไปตรวจที่โรงพยาบาลก่อนถ้าผ่านก็คือก็มีสิทธิ์มาทำงานประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็เบื้องต้นก็คร่าวๆนะครับก็ช่วยได้ช่างมาแนะนำประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นแรงใจสำหรับผู้ใช้แรงงานที่ต้องการ พัฒนาตัวเองนะครับอากาศค่อนข้างหนาวก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ช่วยเลยช่างก็มานั่งในโดมนะครับในโดม ก็จะเป็นมีเครื่องทำน้ำเครื่องทำอุ่นนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆที่อยากมาประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆนะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันที่อยากมานะครับ <coughs> อากาศหนาวนะครับนี่เริ่มเป็นหวัดแล้วนะครับลาไปก่อนเนาะอันยองฮิคาเซโย